สวัสดีครับ วันนี้พามาชม งานทอย ขึ้นบ่อชั้นสองครับ บ่อชั้นสอง จะหนืดๆช่วง ขึ้น นิดนึงหนืดๆนิดนึง เดก้าร้อยเก้าห้า คำรามหน่อยอะ ลองมาชมคันนี้ครับ ฟูโซ่ คันนี้จะ แรงค่อนข้างน้อยกว่าเขา แต่ร้อยเจ็ดห้าเหมือนกันครับ ร้อยเจ็ดห้า เจอกับซันวาดซันวา พวกไมโครยี่ห้อนี้ผมก็เพิ่งมาวิ่งเจอนี่แหละ นี่ร้อยห้าสิบ ที่ มาชมคันนี้ครับ อ่ะต่อครับผมอ่า มาชม พี่หลงฟูโซ่ไฟเตอร์ร้อยเจ็ดห้า ไม่ได้กูยอมแพ้ต้องพัง รอดไม่รอดไม่รอด อ้าว แต่พอได้อยู่ครับเดี๋ยวขอถอยก่อนแป๊บนึง อันนี้ แรงจะน้อยกว่าเขาครับอันนี้ ต้องถึงกับถอยตั้งลำใหม่ มันจะนืดอยู่ฝั่งขวาฝั่งเดียวครับ นี่ขนาดเอารูปลังขึ้นมาปูแล้ว อ่ะ มาใหม่ครับ ยังไงครับ อ่าโอ้ควันท่วมทุ่งเหมือนกันครับ แต่ก็ ไม่ยอมใครครับ อืม เดี๋ยวเราจะขึ้นชั้นสองอีกครับเนี่ยจะขึ้นชั้นสอง ที่ประมาณสักสามไร่สี่ไร่ได้ตรงนี้ ชมคันต่อไปครับ ชมพี่ล็อกกี้เราครับ คันนี้แกบอกว่าแกแรงที่สุดในบ่อ ไม่น่ามีปัญหาครับ คันนี้แกบอกว่าแรงที่สุดในบ่อ แค่นี้ไม่น่าระคาย เอาแต่ก็เหยียบเหมือนกันครับ โอ้ โอ้เหยียบ โอ้ท่วมทุ่งครับ เดี๋ยวไปเจอพระเอกของเราครับ ฮีโน่ร้อยเก้าห้า พระเอกของเรา จะพาชมครับ อ่า ชมกันต่อครับ พระเอกของเรา รถไถได้ ปรับทางให้ที่เรียบร้อย มาแล้วครับ มา ต้องส่งมาสักนิดครับ โอ้ แต่ว่าพลังฮิโน่ครับไม่หมดไม่หมดครับพลังฮิโน่ไม่หมดครับ ควันท่วมทุ่งหน่อย อ่าฝากไว้แค่นี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวขับรถตัวเองก่อนไปครับสวัสดีครับ